สรุปภารกิจเด่นประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อการพัฒนาจังหวัดลำปางในทุกมิติ การเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ หอประชุมจังหวัดลำปาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่สาธารณะบริเวณลานชมวิวทุ่งบัวตอง กฟผ.แม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ บริเวณห้องโถงด้านหน้าหอประชุมจังหวัดลำปางชั้นสอง พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมจังหวัดลำปาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานพยาบาล ณ โรงพยาบาลลำปางสาขาศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านดงม่อนกระทิง เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัตมรามาธิบดินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปาง และคณะร่วมลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนทุน โครงการทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ในพื้นที่อำเภอแม่เมาะและอำเภอเมืองลำปางรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางร่วมรับฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อโครงการพระราชทานมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทย โดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ณ ศูนย์ฝึกอบรมข้าราชการราชทัณฑ์ประจำภาคเหนือ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ปอสว และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้อยโอกาสและโครงการจังหวัดลำปางเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน การส่งเสริมและขยายผลนโยบายภาครัฐและยุทธศาสตร์ชาติด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางให้การต้อนรับท่านพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี และคณะในโอกาสลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลำปาง โครงการอ่างเก็บน้ำแม่มอกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเวียงมอกอำเภอเถิน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางให้การต้อนรับนายกฤษดาบุญยราชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยและผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในพิธีประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณหอประชุมจังหวัดลำปาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางร่วมติดตามลงพื้นที่ของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนายธิติวัฒน์อดิศรพันกุลในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในเขตภูมิภาคเขตตรวจราชการที่สิบห้าเพื่อตรวจความพร้อมและความเหมาะสมของโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยในพื้นที่อำเภองาว โครงการสุราชุมชนแลบสรรพสามิตสัญจร ณ อาคารศูนย์นันทนาการสร้างสรรค์วงละกร พิธีเปิดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลก จังหวัดลำปางประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมสิรินทีทอง โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย พิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้คู่มือด้วยเทคนิค สคาฟโฟลดิ้ง แก่ครูภาษาไทย ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่านเขียนภาษาไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพระบาทหนึ่ง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำปาง พิธีเปิดกิจกรรมสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพสื่อสารของเครือข่ายในยุคดิจิทัลระดับจังหวัด การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ก้าวทันสื่อใหม่ ที่ห้องเวียงแก้ว โรงแรมลำปางเวียงทองพิธีเปิดการอบรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการศูนย์ประสานแรงงานนอกระบบจังหวัดลำปาง ภาคประชาชน ที่ทำการศูนย์ประสานงานแรงงานจังหวัดลำปาง พิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ Domestic Power ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ สี่สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตลำปาง พิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการสานพลังขับเคลื่อนมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยทางถนนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอลัมพางศาลากลางจังหวัดลำปางการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และประเพณีวัฒนธรรมจังหวัดลำปางร่วมต้อนรับนางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ลงพื้นที่ติดตามโครงการเส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงความเชื่อ ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาอัตลักษณ์ของชุมชน ที่เปิดโครงการเผยแพร่และพัฒนาทักษะด้านศิลปะระดับนักเรียนนักศึกษา ณ หอศิลป์ของวัดเชียงราย อำเภอเมืองลำปางพิธีวางศิลาฤกษ์พระราชานุสาวรีย์พระเจ้าอนันตยศ ปฐมกษัตริย์แผ่นดินเขลางนคร ณ วัดพระเจ้าทันใจ พิธีทางศาสนาขึ้นเสาเอกกองร้อยบังคับการและบริการ กองบังคับการอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำปาง บริเวณด้านหลังอาคารหอประชุมศาลากลางจังหวัดลำปาง พิธีเปิดมหกรรมตลาดสินค้าเกษตร ตลาดเกษตรจังหวัดลำปาง ที่ศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตร ตลาดเกษตรจังหวัดลำปางรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางร่วมพิธีเปิดงาน โอท็อป มิดเยียร์ สองพันยี่สิบห้า ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริม หนึ่งอำเภอหนึ่งล้านสร้างสรรค์ เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ทางวัฒนธรรม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้อันทรงคุณค่าของท้องถิ่น ณ กาดนางก้อม สวนสาธารณะหนองกระทิง อำเภอเมืองลำปาง